สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับผมงานวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มางานแบบครบรอบหลายปีของเขาแล้วก็ได้มาเจอคนอีกมากมายวันนี้ครับผมใช่
วันนี้แฟนๆก็มาให้กำลังใจแน่นเหมือนเดิม
ดีใจมากดีใจมากๆจริงๆเลยก็ขอบคุณแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับผมมันแบบได้เจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมายได้มิตรภาพที่ดีเพิ่มขึ้นมากๆแล้วก็ได้สติด้วยวันนี้ได้สติ <laughs> ยังไม่ได้นอนเลยนอนน้อยมากแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะค่อยๆปรับเวลากัน
อ่ะ นอนเต็มที่แล้วนะ พอเห็นแฟนคลับให้กำลังใจอย่างนี้มันฮิวใจเรามันอุ่นใจไหมกับสิ่งที่เราเจอมา 2 สัปดาห์
ดีใจมาก ผมดีใจแบบจริงๆเลยผมมาพูดจากใจจริงๆเลยวันนี้ผมดีใจมากเดี๋ยวเสร็จตรงนี้ผมก็เสร็จงานก็จะไปอยู่พวกเขาสักพักหนึ่งจริงๆเลยนะครับก็
งั้นพี่ถามเลยที่ผ่านมาเราล่าสุดที่เราร้องไห้เพราะ
ตอบตรงๆเลยก็คืออัดอั้นหลายๆอย่างครับผมแต่ก็มีความสุขที่มันปนเข้ามาด้วยนะครับผมทุกอย่างมันจะเข้ามาคอย support กันในช่วงที่ผมเครียดที่สุดสุดท้ายมันก็จะเจอเรายังมีโอกาสที่เจอโอกาสแล้วก็ทุกอย่างที่มันดีมากๆที่เข้ามาในชีวิตเราอะไรครับผมมันก็มีความทุกข์แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่เครียดมากนะผมรู้สึกว่าการที่เราจะออกมาร้องไห้หรืออะไรเนี่ยตัวผมเนี่ยจะไม่ทำแต่ว่ามันมีหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ว่าผมแบบต้องแบบเจออะไรมาบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ยังมองว่าแบบผมดีใจมากที่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆตัวผมก็มีความสุขมากๆที่สุดเหมือนกันครับผม
ระเบิดออกมา
ผมต้องบอกตรงว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวผมเนี่ยเองไม่สามารถพูดออกมาข้างนอกได้นะครับเพราะว่ามันจะอาจจะแบบมีผลกระทบต่อหลายสิ่งได้ผมเลยเลือกมองว่าอย่างน้อยแค่ให้ผมได้ออกมาระบายบางสิ่งบ้างแล้วก็จุดจบของผมก็คือผมเห็นพวกคุณมีความสุขผมเห็นคนที่อายุเยอะที่แบบมิตรภาพใหม่ที่เราได้มาเจอผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากตัวผมอายุ31แล้วตัวผมได้เพื่อนๆแฟนๆที่อายุ5 6 7 8 10ขึ้นมาผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายกับชีวิตเราเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกแคร์ความรู้สึกพวกเขาผมเห็นพวกเขามีความสุขผมเห็นรูปพวกเขาส่งมาให้ดูว่าเขามีความสุขกันผมก็มีความสุขเข้ามาก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีที่สุดครับผม
เกี่ยวกับการแบกรับอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรา
แน่นอนครับผมต้องแบกรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบหลายคนไม่รู้แต่สุดท้ายจุดจบของมันคือผมมีความสุขไม่เป็นไรทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขมากๆครับผม
ไม่เกี่ยวกับงาน
ไม่เกี่ยวกับงานเลยช่วงนี้งานผมไม่เครียดอยู่แล้วผมทำงานมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะแบบมีอะไรที่เหนื่อยมากขึ้นเพราะว่าหลังเสร็จงานผมต้องมาทำการบ้านเพิ่มขึ้นอะไรหลายอย่างแต่ว่ามันไม่เป็นไรมันเป็นความสุขที่เราได้ทำให้หลายคนประสบความสำเร็จด้วยทำให้หลายคนที่แบบชีวิตอาจจะต้องเหนื่อยตอนนี้เขาสบายขึ้นในหลายคนและผมก็มีความสุขมากๆครับ
อะไรที่มันทำให้เรามันกระทบใจทั้งที่เราเป็นคนช่วยเหลือเขาแต่อยู่ดีๆเหมือนเขา
ผมกล้ เรื่องหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับคือว่าถึงเราจะดูมีความสุขมากมายอะไรแต่ว่าแบบเบื้องหลังมันก็อาจจะมีความปนทุกๆสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสุขเสร็จอาจจะมีความน้อยใจเข้ามาบ้างอาจจะมีความอะไรที่แบบมันคอยมา support กันวันไหนผมน้อยใจหรือแบบไม่ค่อยอะไรผมก็จะเจอมิตรภาพคนที่จริงใจกลับเข้ามาหาเราแค่นั้นเราก็รู้สึกว่ามีความสุขที่เราได้เข้ามาอยู่จุดนี้แล้วครับ
มันก็โยงไปถึงทีมงานของเกาหลีที่มากับกามินหรือเปล่า
ไม่ผมขอไม่พูดว่าอะไรมันเป็นยังไงดีกว่าก็แบบให้เป็นรวมๆแล้วก็ทุกคนก็มีโอกาสเห็นไปพร้อมๆผมเพราะว่า ทุกคนเรียกมันว่าซีรีส์ใช่ไหม
อ่า
<laughs> ซึ่งจริงๆผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากแล้วมันคือหลายคนถ้าไม่ได้ติดตามนะก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องแบบไร้สาระแบบ 100% เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะผมจะบอกว่า ทุกอย่างมันเป็นการทำงานของหลายๆคนมันอาจจะมีอะไรที่แบบเราไม่รู้อีกมากมายแต่สุดท้ายก็คือว่าถ้ามันทำโดยภาพรวมให้ทุกคนได้มีความสุขเนี่ยมันก็คือนี่คือความสุขมากๆก้อนหนึ่งที่เราได้รับและทุกคนได้รับแล้วก็คนไทยน่ารักมากๆอีกหลายคนเลยครับผม
แล้ววันนี้ซีรีส์ของเรานะกับกามินมันใกล้จบซีซั่นยังหรือว่ามันยังจะมีภาคต่อ
ผมบอกเลยว่าตัวผมเอง ก็ยังไม่รู้เลยครับ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างอะไรจะเป็นไงบ้างแต่อย่างน้อยก็คือว่าเราได้เจอมิตรภาพที่ดีมากไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งแบบมันไม่ได้แบบใครฟังก็อาจมองเป็นเรื่องเล่นวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวผมได้มิตรภาพที่ดีมากไม่ใช่แค่เกาหลีตอนนี้ผมไปแบบ ยุโรปอเมริกาแบบคือแบบผมได้ไปเจอเพื่อนใหม่ที่เป็นงั้นน่ะได้ไปแบบว่าแบบช่วยเขาได้ไปช่วยพ่อลูกเลี้ยงอ่อนให้แบบสบายไปเลยได้แบบหลายๆคนเรามีความสุขมากที่เราได้อยู่ตรงนี้ครับผม
วงวาย ไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านเลยอ่ะเราจีบเขาไหมหรือว่ามันมีความคำว่าแฟนไหม
จีบ
จีบ
ไม่มีอะไร
จีบไม่จีบ จีบ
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 จีบ ผม <laughs>
เออ
จีบจีบ
ผมจีบ
อ่ะ
ที่เห็นผมเข้าไปอยู่ในจุดนั้นน่ะเราใช้ใจเราด้วย 100% ด้วยครับผมใช่ผมจีบจริงๆครับ
ก็คือเหมือนไปศึกษา
โอ้ยเรียกว่าศึกษาไม่ใช่ศึกษาไปด้วยกันพร้อมคนไทยอีกหลายคนนี่แหละ
แล้วภาษาล่ะคะภาษาน่ะ
ภาษาครับข้อดีครับผมตอนนี้เนี่ยผมโง่ภาษามากใช่ป่ะตอนนี้เราก็พัฒนาไปด้วยแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่มีความสุขกับการดูแล้วก็หลายคนที่ไม่เคยได้ทั้งภาษาอังกฤษไม่เคยได้ทั้งภาษาเกาหลีไม่เคยได้ภาษาอะไรตอนนี้ เรามาเริ่มได้ภาษากันไปเรื่อยๆนี่คือความสุขมากที่แบบว่ามันเป็นผลที่แบบว่าทุกคนได้กันไปด้วยนะมันน่ารักมากๆ
แต่ตอนนี้จีบไปถึงขั้นไหนแล้วครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ผมเนี่ย ลุยเต็มร้อยไปแล้วพี่เต็มร้อยจนโดนคนด่าชิบหายไวายวอดเลย และสุดท้ายก็เดี๋ยวมันเป็นไงก็เป็นงั้นน่ะแต่ว่าก็คือมันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางทีเราอาจจะต้องหยุดบ้างแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็เดินทัพกันใหม่พร้อมลูกทัพของชาลีเนี่ยแหละครับผม
อ่ะ เขารู้ไหมว่าเราจีบเขา
โอ้โหขนาดนี้พี่ต้องรู้แล้วครับผม
แล้วเขายังไงบ้างพอเราจะจีบเขาจริงจังเขาปฏิกิริยายังไงกลับ
feedback เขามีใจไหมเขามีใจไหม
เขาน่าจะมีใจแหละนะ
มา
มี
เขาน่า
ก็
เปอร์เซ็นต์ไหมเออมีเปอร์เซ็นต์ไหม
เปลี่ยน ใจ
มีอยู่ ดีใจมากๆครับก็คือทุกคนก็เห็นอะไรไปพร้อมๆผมถึงหลังกล้องก็ต้องยอมรับว่าผมก็มีคุยกันบ้างอยู่แล้ว <laughs> แต่มันก็คือความน่ารักก็คือว่าผมและเขาและอีกหลายคนอยากออกมาให้ทุกคนเห็นมันเป็นความรู้สึกก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับมาตลอดคือผมไม่รู้โชคดียังไงคือผมเป็นคนที่เวลาจะมีความรักหรือเวลาทุ่มเทกับสิ่งใดๆเนี่ยทุกคนเปิดใจกับผมอันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ยากมากก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยที่แบบเปิดใจกับผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่แบบยังนึกถึงกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีมาก
อ๋อ
ก็จะพยายามทำให้ทุกอย่างมันดีที่สุดแล้วก็แบบไม่ให้ทุกคนผิดหวัง
ย้อนกลับไปตอนมาไทยเราได้เห็นตัวตนที่เขาแท้จริงเป็นยังไงบ้างมันยิ่งประทับใจมากกว่าเดิมไหม
มันฟินไหมมันฟินไหมโอ้
น่ารักมากคือผมต้องบอกว่า ผมเนี่ยอาจจะได้เห็นช้ากว่าเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆที่ไปรับสนามบินได้เห็นตัวจริงที่ใกล้ชิดมากกว่า
คุณแม่ล่ะว่าไงเออแม่ว่าไง
อ่ะแม่เรามาเล่ามาแม่เรามาเล่ามาเขาเป็นยังไง
จริงๆวันนั้นนะผมต้องพูดตรงเลยนะผมยังมีอะไรยืนยันได้ผมเนี่ยคือใครคนด่าผมมันเยอะมากแต่ผมเนี่ยให้ทีมงานของผมเนี่ยเตรียมไป support รอรอบนั้นอยู่แล้วแต่ผมอะรู้สึกว่าเขาก็คือคนธรรมดาที่เริ่มต้นขึ้นมาหลายคนด่าผมชิบหายไว้ว่าผมบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากเห็นคือเขาเป็นคนธรรมดาที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วมีแฟนคลับกลุ่มขนาดเนี้ยสิ่งที่เขามาก็ต้องมาในฐานะคนธรรมดาแล้วเขาก็ต้องรับมือกับสิ่งที่เขาต้องได้รับให้ได้เพราะมันคุ้มค่าสำหรับเขามากที่ว่าคนคนหนึ่งเขาต้องให้ใจกับคนที่มารับด้วย